พรุ่งนี้ครับ คู่นี้ใครชนะคู่แรกครับ
โอ้โห ลอยเลย
จะลงสนามพบกับ ผู้ชนะระหว่างบ้านไร่และปอโอรอบรองชนะเลิศคู่แรกพรุ่งนี้
มัน ให้เถอะปอโอให้เป็นไรนะ โอ้โห ถ้าเป็นนะ ไม่ใช่ว่าปอโอแพ้อะไร
เอาละต่อมา
จริง
ไหลมาหมายเลข12โอ้ยไหลไม่ดี ไปติด กำนันพงไปแล้วครับกำนันพง
แตกเป็นเนี่ย
ดำรงศักดิ์
โอ้แม
โอ้ยผู้สาประตูกัดขอเปลี่ยนตัวอะไรออก
่
12
12ออก เอาน้องหมื่นออกแล้วอะไรออกอีก
มัด มัด
11 เบอร์11นะครับ
11ด้วย
เฮ้ยเต็มที่เลยมัด
เอา11และ12ออกเอา6 7ลงไป
มัดไปเถอะ ตาเลิกเนี่ยตาเลิก นี่แม่งดีเลยตาเลิกที่ไหนมัดเอาหน่อยมัดไปก่อน
เอา
มัด
เล่นบอลนี่ตาลึกๆเลยไหม
เดี๋ยว
กล้ามเนื้อ
มาแล้วครับปอนทอง ไหลมาทาง หมายเลขแม่ลูกนี้ออกข้างไป
ก่อนทำบอลนะนี่เราบอลที่มา ต้องฝืนไอ้น้อยยังไม่มีอะไรเลยนะ ไอ้จากรอ อะไรไหมมีมาทานี่สองข้างเข่าชั่วเป็น แบ็คซ้าย โดนเติมหน้าประตูมายก ไอ้น้อยเบียวน่ะ
ยังว่าตรงนี้มันกระจก
ไหน
ของประตู
ไปหน่อยแล้ว แข็งหาวอล
ช่วงนี้เองช่วงใหม่ๆแล้วถ่ายกัน
อ๋อเด็กเล่นเหรอ
จะขายอันเดียวนะ
โอ้พี่แต่กระจกไอ้โรงงานนะมันไม่บางเหมือนนั้นนะ
ไม่แล้วบอลไม่แตกใช่ไหม มีกระจกด้วยเหรอกระจกเองนะสองบานเลย
ประตู
ไม่ทำกระจกซะแล้ว
แบบ
แบบไปงั้นนะพี่
แล้วป่าไอ้เล็กเดี๋ยวเรา หาวิธีการ
เล็กกง
แข็งเล็กแข็งเล็กยาวเลย
ทำประตูเองเนี่ย ตะแกรง ก่อนปิดเลยก่อนปิดลง
ปิดลงนะ ต้องมีตะแกรงที่กัน
อะไรก็ต้องทำเพื่อกันด้วยเนาะ เอาไว้ก่อน
มันแตก ไม่ก่อนจะทำนี่เองมันต้องทำก่อนไม่ใช่ว่าแล้วเด็กมันเล่นตอนเย็นนะใช่ไหมนะ
ไม่แต่วันนี้รถเล่นตลอดเล็กแต่รถยาวเลย
โค้งเข้ามาแล้วผมก็
เก็บของเราเอาน้ำมาให้เราส่งยาว
ทันไหมลูกนี้แม่ โค้งออกมา
นี่ นี่ไปอะ
เล่น
เห็น
ไปกินข้าวไปกินแล้วจะไปแค่
เห็นแล้วพี่ไปรับลูกมา
บอกเฮ้ย
พัฒนาพลไหลมาทางดำรงศักดิ์ คู่ต่อไปเตรียมวอร์มครับอาแม่
แม่
เอ้าไป
ชิปออก
โอ้โห สกัดก้าวประตูตัวเอง
ป่า ยิงประตู
ก้อนทองลำเลียงขึ้นมา ไหลมาหมายเลข8 ไม่ ไหลไม่ได้ครับ ไปแม่
เอายิงแม
เรียบร้อยโอ้โหน่าเป็นประตูครับแม่จิรวัฒน์วรรณาเซฟไว้ได้โอ้โหน่าเป็นประตูลูกนี้
่
ได้ประตูลูกนี้กองเชียร์จะเล่นเว็บปั๊บ
เอายิงเรียบร้อย
เรียบ เป็นประตูแล้วหมายเลข9โอ้เอาจนได้แม่ครึ่งแรกไม่เล่นอย่างนี้
1-3
หมายเลข9พลันเพ่งประเดิมครับตามมาแล้ว อีก2ประตูเท่านั้น เอาละเริ่มแล้วครับมีพลังแล้ว
ให้มันนะบ้าไอ้โดนให้มันจะบ้า
1-3แล้วถ้าเป็น2-3แล้วเอาแล้วครับมันแน่นอนไม่แน่ไม่นอน เพราะนั้น2-0ยังตามมาทันกัน2เข้า
จะโยนทำ
เข้าโผล่นรงค์ยิงไกลดูครับ มีไป ตัดบอลออกหลัง เอาละตามมา1-3ก็เป็น2-3มันก็ยังค่ะเริ่มครับครึ่งหลัง นั้นพงเอาแล้วครับไปดำรงศักดิ์ดำรงศักดิ์ดำรงศักดิ์ไหน
รับแม่
วิญญาสมปัก
แม่ลูกนี้เนาะ
ไม่ใช่ใครนะ
มาดำปริญญา
ไม่พลาดแล้ว
ธนันพงษ์ธนันพงษ์ธนันพงษ์ซัดเรียบร้อยบอกแล้วอย่าให้ง้างโอ้โหไอ้เจ็ดสิบ
เรียบร้อยแม่ 4-1อะ
เปิดตามออกทีมก้อนทอง
ถ่ายไม่ทัน
ธนันพงษ์เต็งโรจน์นภาพร
อย่างว่า
อมรรัตนโกสินทร์มหินทรามหาดิลกนามคุณยาว
แม่มารับแบบเมื่อวานอะ
เมื่อวานไม่ได้มารับ เดินกลับ
อ๋อกลับไวยังวะ
สีเอียว แม่บอกแล้วธนันพงษ์ยิงกันโอ้โหหนัก
เข้าบ้านไปอ่านหนังสือ
อ๋อ
หน่วง ยิงแม่น ตาสีเหลืองคว้าแชมป์แล้วเพราะธนันพงษ์เนี่ย ให้เล่นคนเดียวพอ ให้กีฬาสีเนี่ย น้อยธนันพงษ์ยิงลูกเดียว ขึ้นสนามตัวเองน้อยใจแพ้
ใครเอ๊ะแล้วป่าไม่ใช่โจ้
โอ้
แม่
ว้าว
ไอ้โจ้ที่ป่าประตูไม่ถอยหลังเข้าประตูรับ
เหลืองเลยครับ
ถอยหลังไปรับบอลในประตูยังเข้าประตู
เอาก็ลูกนี้ โดนใบเหลืองไปแล้ว ดาวพนมศักดิ์
อ้าวพังแล้ว
เจอใบเหลืองไปหนึ่งใบ
เสียดายแล้วลูกเอ้ย
ไอ้หนุ่มคลองวังทอง พันพ
แม่
งแม่หมายเลข8เป็น 1-4
ซอย ซอยที่มันยังไม่เสร็จมันยังไม่เสร็จซอยนี้
คู่ต่อไปเตรียมวอร์มเลยนะจ๊ะ แอนฟิลกับคลองยาง FC
รู้แม่มันยังไม่เสร็จ
แล้วช่วงนี้ออกนอกบ้านตลอด
เป็นรอบ8ทีมครับพรุ่งนี้ชิงชนะเลิศนะครับ5 โมงเย็นคู่แรก ระหว่างผู้ชนะคู่นี้นี่แหละอิทธิกรก้อนทองใครชนะไปพบระหว่างบ้านไร่กับกอโอครับคู่แรก ส่วนคู่ที่สองก็ผู้ชนะระหว่างแอนฟิลด์คลองยางพบกับผู้ชนะระหว่างบุษบา FC กับหนองสลับเอเป็นคู่ที่สองพรุ่งนี้ ส่วนคู่ที่สามเป็นคู่พิเศษครับ นัดล้างตาเอ้า แม่โอ้นี้ไม่ตรงกรอบ ลงศักดิ์
นี่ไปซ้อมเหนื่อยไปวิ่งนอกสนามเตะบอลไหม
ระหว่าง
เอาอีกตัวมาแล้วกล้องอ่ะ
ตะวัว
ใครอะ
เอาอีกตัวมาละ
ครูท้องถิ่นเอกับครูท้องถิ่นบีพวกนี้
ใคร
ชัดกว่าด้วย
ไหน
เดิมพันกันครับ
แคนนอนเนี่ย
200,000 กีบ 5,000 บาท
เดม
ไม่เอากาแล็กซี่คาเมล่า
ดังเลยโอ้โห
มีด้วยเหรอ เท่าไหร่วะ
มีรู้กาแล็กซี่คาเมล่า
เอาใครออก
หมื่นกว่ามั้ง
มันเป็นโทรศัพท์เป็นกล้องเลยอะ
ขอเปลี่ยนตัวหมายเลข9ออก
กล้องถ้าเกิดจะถ่ายรูปใช่ไหม
โอ้ เอาหมายเลข5ลงไปเมื่อวานรักษาประตูแฮตทริก
นี่ต้องมีไอ้นั่นอยู่แล้วต้องมีเลนส์ซูมอยู่แล้วไง
จะทำไฮโดรลิก
เลนส์ซูมเหมือนในตัวนี้เลยแหละ
ลงไปแล้ว
อืม
เพิ่งมาถึงเพิ่งลงจากสนามบินหนองปะตอ
โอ้ยหลายตังค์หมื่นกว่า อ้าวแม่เตะ
ตาเริ่มกันเลยเลย
เอาอัตดาชัยวงศ์ลงไปแล้ว
เหนื่อยจังเนี่ย โอ้ไม่ไหว แย่เลย
รูปร่างดีครับอัตดา แต่งกับคนตัวตั้งนี้เนี่ย
แต่จริงๆมันไม่เจ็บนะ
เตะวืด แอนฟิลด์ทีบีที่พอแม่งเสื้อเหมือนกันวะ ยิงแม่
ก็ข้างหลังก็อิทธิกร
เฮ้ยมันเหมือนกันถ้าเกิดเจอกันว่าไงวะใส่เอี้ยมเนาะ
เขาทีมเดียวกันนั่นน่ะ
แล้วทีมเดียวกันเหรอ
อือ แอนฟิลก็คือสปอนเซอร์เขา
มาได้แล้วเนี่ยเอา
เออ
ลงไปใหม่
แอนฟิลก็คือสปอนเซอร์รู้แล้วอิทธิกรก็คือสปอนเซอร์ทีมแอนฟิล
ธนันพงศ์ครับโอ้โห มาพลลง
อ๋อ
ค์ให้ครับสุชาติจันแสง
งงมาแล้ว
ไปธนันพงศ์ สุชาติไปครับพลลงค์เปิดเลยลูกนี้ครับ ไอเทนในพัทรพลไปได้ไหมลูกนี้ มาถึงครับ ฟาวครับ สุชาติจันแสงฟาว เหลือไป แม่ ล็อกอ้าวไม่พ้นจ่ายมาจริงๆปริญญาสบายบืออ้าว
เอายิง อ้าวแม่
ของอีแม่แตก
นึกว่าจะลูกง่ายๆ
ไอ้ยิงตรงใกล้ๆแค่3 เมตร เอาต้องดูดำลง
ยิงแม่
เหมือนกัน
นิดเดียว
โดนเซฟ ยิงได้ยิงไป
เอาไว้
ยิงให้เจ็บ
บีบไว้บีบไว้
ก้อนทองนี่ร้อยสัก 4-5 ปีให้ชุดนี้ถ้าอยู่ชุดเดียวกันนี่น่าดู ไปอิฐกรเขาแก่ลงไปสักปีก่อนอ้าวไม่ตรงกรอบอีก
แม่ ยิง แม่เข้าเลยหน้าต่าง
โอ้โห
มาแล้วไป
เปิดยาวมาครับ ก้อนทอง มาเป็นสุชาติ
อีก5 ปีนี่ปริญญาอายุ40เองนะ
5 ปีเนี่ยปริญญา40 ขวบละ ใช่ไหมน้อง
เบื่อเหลือเกิน
ไม่ใช่ <laughs> มีน้อยๆที่เนี่ยโบกมือ
น้ากลับยัง น้า กลับไปยัง ใครอะ น้าจ่ากลับไปยัง
แก 40 วัย
ใครวะ กลับ
ก็
มา
แล้ว
น้า
ครับ80 ขวบแล้ว
กลับไปแล้ว
เออ
แล้วน้าอยู่ไหนอะ
แม่ ลพบุรีนู่นเอ้ยราชบุรี
ไอ้ยิงหมายเลข 7ตกลงมาเนี่ยต้องรับใช้
เดียวกันอีกจัง
ว่าทำด้วยทอง โบกมาครับดำรงศักดิ์ เปิดมาปริญญาบอกขอครับ
แหม จับบอลยิงโอ้โห
วันนี้ไม่มีบุญ
ปักมันเกาะ
ปริญญาตกปัก
มันเลิกไก่โบแล้วไอ้ฟิล์มอะ
เริ่มแม่ประตู ใช้ตังเมละ
โบมันจีบที่ป.6 อะ
เหนียว มาแล้วครับก้อนทองมาได้ไหมลูกแม่
ป.6 จีบอยู่อะ
ก้อนทองยิงดูครับ มาติดดำรงศักดิ์
มันเลิกเร็ว
ปริญญา เอาละก้อนทอง
เดี๋ยวคบกับโรฮิงญา
นี่ไปแฮนด์บอลซะก่อน
สบาย
ยัง4-1เปิดไปดำรงศักดิ์คลึงไหลมาได้มาแล้วเด็กธนาคง คงรอก่อนแม่โอ้ยแกดูโฉบเฉียวไหลมาดำรงศักดิ์ยิงไหมไม่ยิงก่อน
ไป 13 อ้าว
น่าจะเอา ประตูนี่ super save
ว่าเสื้อทีมไหนสุดสวยสุดในไทยลีกวะ
วันนี้ประตูดีทางดี
เนี่ย ขนปุย
เฮ้ย
ขนปุย
มองกล้องนี้
มองกล้อง เอ๋
ถ่ายหมาไปด้วย
คุณวิจิตรผลชนะ
ไป
ลูกสาประตูวันนี้เหนียวหนักเลย
ไข่เจียวชอบหมาครับ
แม่หลายลูกแล้วครับเซฟไว้ ยิงจับจอก็ไม่เข้าอีกแล้ว เดี๋ยวให้คุณเม้งยิง อ่อนทองเอาแล้วครับมาแล้วอัศดา
มาเลี้ยงอะรู้เลยอะ
ใจวงจะเลยได้ไหมไหลมาตามหมายเลข10ไปอัศดาเอาแล้วอัศดา
เดี๋ยวก็ต้องกลับแล้วแหละ
จะยิงไหมครับยิงแม
โอ้
่
ยเสียดายจัง
คือดูบาร์ซ่าแม่งลุยแหลกอะ 4-0เนี่ย
เสียดายจัง
ไอ้ลงอันเม็ดบอกกาบุรีรัมย์กาก
กับพุ่มพวงกันเนาะ
อะไร
ไอ้ลงอันเม็ด
ไปเลยแปด
เมืองทองแม่งเละเทะเมื่
ไปได้ไม่ได้
อคืนนะ
โอ้ลูกนี้
ตัวอะไร
มาติด
กูไปเจอ
ธนันพงษ์
กรรมการ
บอกกรรมการกากอะ
ไปได้ไหม
ญี่ปุ่นซื้อกรรมการไปแล้ว
น้องก็ยังไม่ให้ไป
นัวกูเจอเมียนั่นน่ะพานุพงษ์อะ
ปัทรพล ดำรงศักดิ์
ตังมีหลอดอีกอันไหม
ผู้สาวอาจารย์พี่อะอาจารย์อะ
เปิดมา
ฮะ
สอนอยู่โรงเรียนเก่าอะ
อะไร
ธนันพงษ์เลยธนันพงษ์นะโอ้โหเซฟอีกแล้วโอ้โหวันนี้
เอายิง โอ้ บินเลย ต้นหรอครับ ต้นหรอครับ
ต้องให้เป็น man of the match
ตัวเบอร์10ออก
อ๋อเปลี่ยนตัว อ๋อเขาเล่นไปแล้วยังไม่ต้องลงหมดเวลาก่อน
ใครยิงให้พลาดก่อนเข้า
ผู้จัดการทีมใหญ่วีรัตน์ผู้พันสกุล ผู้มีภรรยาสวยน่า
จะยิงไหม
ไอ้
รักจำมั่ม
อ้าวติด
ต้องร้องเพลงชายเมืองสิงห์ยำมัมไปกินนะน้อง เอาเลยมาผู้สามประตูเซฟอีกแล้ว
ตอนนี้
ลูกยังไม่ออกไม่ดีลูกนี้จะไม่ออก1 ชั่วโมงหมดเวลาแล้วก่อนวีรัตน์เพิ่งจะได้ลง
พี่ป .6 ก็ติดแล้วพี่ป .6 สวยไหม หน้าตา
มาก็เอาไปเลยไปเลย่
แม
เอามือสาประตู ธีรวัฒน์วันนา วางไปไหนดี
เอาตอนอีกเลยทีเอา
มาให้กับปริญญาสมศักดิ์ธนันพงษ์เปิดไปดำรงศักดิ์แม่ลูกนี้ ยังติดครับ บอลยังไม่ยอมออกข้างเพราะไม่อยากให้วีรัตน์ลง
หมามันคันบอกว่าเนี่ย หมามันคันวะ
ลูกยังอยู่ในสนาม มาเอาแล้วถ้าได้ยิงได้ออกได้ตรงนี้มาไหมมาไหมมา
มาจะมาเนี่ย
โอ้โหยัง
เกือบแล้วแม่
ลูกนี้ ปัทรพลไหลมาทางสุชาติจันแดงเอ้าแม่จะเอ็มมาไม่ทันจำไม่ทันน้องเอ็ม ยังไหลมาเอาผู้เล่นไม่นุ่งผ้าลงไปคนแล้ว ไหลมาทางอัจฉรา
จะยิงไหม
ยิงดู
โอ้ปัด
โอ้โหผู้สาประตูเซฟไม่ได้เอาออกแล้วลูกนี้ได้ลงแล้ววีรัตน์
แม่
เอาหมายเลข10ออก
เปลี่ยนตัวครับ
เอาธนันพงษ์ออกเอาวีรัตน์ผู้พันสกุลผู้จัดการทีมใหญ่
เปลี่ยนครับคนแบนอยู่นี่คนแบนนั่งรอแล้ว
ทั้งกัปตันทีม ถ้าไม่มีวีรัตน์ไม่ได้ลงอ่ะโอ้ สปอนเซอร์ใหญ่ มีภรรยาที่น่ารักมาช่วยเชียร์ เอาโอ้โห
เอาแม่แซงไปได้ครับเอาครับจะแย่งแม่โอ้โห
เอา วันนี้ แกต้องไปสวดมนต์ที่บ้านเถอะ อีลูกก็ปิดยาจะไม่ได้สกอร์
ยิง
จอยังไงก็ไม่เข้า
เอาครับ
แม่
รอเพื่อนจะยิงไหมครับ
ไปเลย
ยิงแม
แม่ ไปจะยิงเลยแม่ถ้าวีระผู้พันตระกูลยิงได้วันนี้นะคืนนี้ไปยิงที่บ้านอีกลูก
่
เป็นของแถม
เป็นของแถม อยากแกยิงจริงนะ ลูกเอาบอลไปขาคนสุชาติเอาไปใน
อ้าวแม่จะแย่งบอลไป โอ้โห
ขาข้อเท้าวีระผู้พันตระกูลไปไม่ได้
ล้มลุกคลุกคลานครับ
แต่1-4นี้เข้ามาก่อนของสามารถยิงอดีตแชมป์เก่าไปหนึ่งลูก ภูมิใจครับ ค่อยๆสร้างกันไปครับแม่
อ่ะพี่คืออะไร
ทีม
ฮะ
อีกนานในสนามวันนี้เดี๋ยวก็เตรียมโอเว่นมานะเดี๋ยวมาสมัครกันใหม่
ไปของมันเอง
ไม่อย่าเรียกว่าพี่ต้องเรียกว่า
มาแล้วปิยา
จะยิงไหม เรียบร้อยครับ
แก่ตัวแต่ลูกนี้ไม่เข้าก็ต้องเปลี่ยนตัวออกแน่นอน
แม่
เต๋า
ตัวเขาจะเปลี่ยนจะต้องยิงสักหน่อย
ไอบัง ไอ ไอ
ปิญญาตกปากหมายเลข14ซัดเข้าไปเป็น
จำไว้
5-1
เละเทะแล้วครับ5-1
กรรมการหมั่นไส้ กลัวตะกอไม่มีพอใส่ หมดเวลา5-1เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้อิทธิกรลงคู่แรกนะครับลงคู่แรกรอบรองชนะเลิศ 17 นาฬิกา จะพบกับผู้ชนะระหว่างบ้านไร่กับปอโอรอบรองชนะเลิศอิทธิกร นั้นปอโอกับบ้านไร่ใครชนะอิทธิกรรองาบอยู่รอบรองคู่แรกพรุ่งนี้ งาบ